ขอบใจน้องเชอรี่นะคะที่เป็นส่วนมากน้องๆนางเอกวงระเบียบนะคะเพิ่น cover เพลงพี่จิน เพราะฉะนั้นให้เกียรติน้องขึ้นก่อน ซอยน้องได้ค่ะเวที ข้างหลังเป็นจังใดอยู่ดีไม่แห้งบ่ขอเสียงเลยค่ะ
หมอลำเหมือนคนมีกรรมตามมามีเพื่อนก็คือน้ำตา ว่าที่ไม่อาบ่เห็นใจ เป็นศิลปินฝากชีวิตไว้กับมัน ดิ้นรนลำบากยากไรนั่งไปนอนไป กับรถหมอลำ ขอบคุณพี่จินตลาน้ำเด้อค่ะ พี่น้องมาตั้งกันเลยค่ะ
แม่ รับบ่ได้ ลูกสะใภ้เล่นกินรำกิน ศักดิ์ศรีใต้ต่ำตมดิน เพิ่นตัดสิน บ่มีค่าพอ แห่งจิตแห่งเงา อันเอา หัวใจเด้นอ สายปานนักขาดบ่หลอ มีแต่ความท้อกับชีวิตรายวัน
ได้โชว์เข้าข้าง สถานะ รายได้พอมี ได้ยืนอยู่บนเวทีตั้งใจดนตรีส่งเสียงขับขาน
กลางวันกลางคืนเห็นคณะอื่นมันขี่รถผ่าน ความรู้สึกเยือกเย็นสถานน้ำตาไหลผ่านหาดสอบหัวใจ
สถานะหมอลำงานกับพอสำนี ออกจากเวที ใส่หมวกเหมือนนางสาวไทย เข้าหลังเวที หาเพียงแต่เธอไปยืนเจอผู้ใจ ได้ห่างดวงอาศัย รถ ใจออกไปยิ้ม ส่งแฟน
หา ก็ขาดสะบัน หน้าที่การงานก็ยังเลื่อนลอย ชีวิตมีแต่การรอคอยใจดวงน้อยต้องพึ่งพาเสียงแคน ออกหน้าเวทีปัญหาโจมตีเพราะอยากจอนสิแล มือใดหัวใจอุงอังแคน บ่แพ้ก็ขออภัย โอ้ย มาคือบุญบังไฟบ้านเฮาเถอะเนาะบัดนี้ ไปใส่ละครูล่ำเฮา ขอบคุณเด้อ สถานะหมอลำ มัน ก็พอสำนี ออกหน้าเวที ใส่มงกุฎเหมือนนางสาวไทย เข้าหลังเวทีพาตีนแต่เกิดไปยืนหัวใจ ในการหัวอาศัยหลบมุมทางไกลก่อนไปยิ้มส่งแฟน
ก็ขาดสะบัน หน้าที่การงานก็ยังเลื่อนลอย ชีวิตมีแต่การรอคอยใจดวงน้อยต้องพึ่งพาเสียงแทน ออกหน้าเวทีปัญหาโจมตีก็อยากย้อนสิ้นแล มือใดหัวใจอุกอังแห ก็อ่อนบ่แพ้ ขอ อภัย
ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ ขอบใจน้องสาวลาเชอรี่นะคะ
ขอบคุณ
นางเอกของเฮานะคะนางเอกของเฮามีหลายคนเดที่
พี่จินนะคะ
cover ฝากไว้น้ำในก็แล้วกันนะคะ
สดๆจากบาทแน่พี่น้องครับ
เถอะ
เอาเอื้อยก้อนอำลาพระจากพี่น้องไปว่าได้จบแค่นี้เลยครับพี่จิน
โอ้ย ขอบคุณนะ ขอบคุณเด้อขอบคุณเงินรางวัลนำใจนะคะ หนูว่าป้าดหนูได้หลายอีหลีเด้
สอง
ทางเสียดายเนาะย่านหัวสัตว์
เอาขออนุญาตครับขอบคุณหลายๆ
ขอบใจได้ล่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณเด้อคนรอ มีรถเบนซ์
ขอบคุณครับ
แฟนคลับวงระเบียบของเฮานางตะโลดเบนแฟนคลับจินตลากะเบนคือกันล่ะ
อ่า
แต่ว่ามันหังเป็นเบนพลาสติกเด้ ค่ะแต่ว่าหนูยอมรับอีหลีนะคะเป็นวงที่มีเกียรติระเบียบวาทศิลป์นี่
ครับ
เคยได้ยินตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่ย่าตาทวดนะคะบ่เคยคิดว่ามื้อนี้มีบุญวาสนาเพิ่นให้เกียรติพ่อเอะนะคะ
ครับ ครับ
บ่แม่นให้เกียรติแต่ตาวงเพิ่นนะคะเพิ่นให้น้องๆบ่ว่าสิเป็นน้องเต้าหยอง
ครับ
น้องเชอรี่แล้วก็น้องบีนะคะหลายๆท่านของวงระเบียบของเฮาไป cover เพลงของพี่จินนะคะดีใจหลายๆกับขอบพระคุณพ่อเอเด้อที่ให้เกียรติจินตลาชาแนล
ครับ ครับ
มื้อนี้เนี่ยหนูมาฝากอีหลีได้ผู้ลางคนอาจสิว่าจินตลาอันจะว่าอยากพ่อเพิ่นจะว่าสิไปพ่ออยู่ไส นะคะพ่ออยู่จินตลาชาแนล
ครับ
กดมือถือแต่ว่าหนูกดบ่เป็นต้องมีคนมาบอกสอน
คนมาทั้งนี้เลยมาใกล้ๆนี่อยากฟังหมอชิต2พนักชื่อได้อีกว่า
โอ้ยอีกแล้ว อาจารย์เดี๋ยว ที่หนูว่า หนูรบกวนอาจารย์นักดนตรีหลายเราเด้
หลายเพลงเหรอ
ขนาดบ่มีโน้ตน่ะเพิ่นเล่นได้เกือบทุกเพลงหนูว่าบ่ต้องเอาหลายหรอกเพราะว่าเกรงใจพี่น้องทั้งวงเพิ่น
ครับ เอาฟังสุด
ยังบ่ทันได้ร้องตั้งหลายคนผู้ลงคนบอกว่าจินตลามาหยังคือจังโดนกระดอกกระเดียที่แรกๆจังเลย
มาโดน แต่ว่าจะส่งท้ายอีกหนึ่งโชว์เลยครับเพราะว่าปล่อยซิงเกิลไปแล้วเด้เมื่อเช้านี้นะครับบัดนี้พระเอกพระได้ออกเด้
แต่ว่าอันเอาจังสิ เต้าหยองเนี่ยอย่าเฝ้าออกคันเต้าหยองออกมาน่ะ พี่จินสิบ่ได้เงิน
ได้คือเก่า ได้คือเก่าช่วงนี้จัดเป็นช่วงพิเศษครับเพื่อให้สิได้ครับก็เก่าเด้
โอ้ย ได้จังไหนหนูเหลียวไปทางหลังน่ะพวงมาไล่ไงเออเคออยู่น่ะ ตอนแรกหนูก็เลไปว่าเออแม่นของหนูบ่นอตัดซ่อมเบิ่งแล้วหลายเพลงคือสิบ่แม่นดอก
เอาช่วงนี้พบกันเมื่อเสียเวลาเอ่ยจัดโชว์พิเศษให้พี่ให้น้องเนาะช่วงนี้พบกับพระเอก MV มือแรกน้องเต้ายองยุคอนเดชรวม featuring ในช่วงนี้ครับ
สวัสดีค่ะ